ผมว่าทุกคนอยากได้หวยพม่าแล้วใช่ไหม อยากได้หวยพม่าแล้วใช่ไหมครับ อยากได้หวยพม่าพี่ต้องรอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้มาแล้ว ยังไม่ได้ขอเจ้าตัวเขาว่าจะให้วันไหนนะครับ ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ รอได้รอนะครับผม ถ้าใครรีบซื้อไปก่อนเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง YouTube นะครับ สำลีคนดีมีนัำใจ นี่นะครับ ดอกไม้สวยไหมครับ ดอกไม้ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอามาปลูกใส่น้ำไว้เป็นแจกัน นี่ นี่ นี่นะครับ เสียงเพลงก็ดังดังนะครับ ไม่รู้บ้านข้างกันนี่ นี่มาถามมาสามแก้ว สวยไหมครับพี่ๆทุกคนนี่ สามแก้วนะครับ พี่ๆทุกคนนี่ สามแก้วสวยๆเลย เห็นไหมเนี่ย สามแก้วสวยๆเลยครับ สุดยอด